ผมมีความฝันมานานอย่างที่พ่อผมนั้นเคยผ่าน จึงเริ่มเขียนเพลงและได้เขียนเรื่องราวเอาไว้ให้คนอ่าน บางสิ่งที่เขาว่าสวยงาม ผมมองว่ามันน่ารำคาญ แค่คนที่ผมสนิทเท่านั้นที่จะเข้าใจเรื่องบางอย่างเมื่อผมมาอยู่ได้ยี่สิบอะไรก็เริ่มดี เป็นช่วงที่การเดินทางมันเริ่มได้สักทีเมื่อ
สวัสดีครับขวัญใจสองทีนะฮะกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็คงจะผิดแปลกไปจากเดิมนะฮะ คันนี้ไม่ใช่ Yamaha mate ร้อยนะครับเป็น อาร์ ซี ร้อย ผมซื้อคันนี้มาเพื่อที่จะเรียนรู้นำมาปั้นนะครับแต่เพียงแค่ว่าไปต่อไม่ได้ นะครับไม่ใช่แนวแล้วก็ไม่ใช่เส้นทางของผมนะครับก็อย่างที่เห็นนะสภาพมีรอยเชื่อม คันสตาร์ทมาด้วยนะไฟท้าย ไฟเบรกไม่ได้ติดนะครับก็กะว่าจะมาได้ระบบไฟ ทำไม่เป็นนะครับ <laughs> นะครับเพราะว่า เราไม่ใช่สายนี้นะครับที่จริงมันน่าจะทำง่ายกว่า Yamaha mate ร้อยแต่ผมไม่ได้มีความรู้เรื่องตรงนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะก็ผมก็เก็บสีตามสภาพนิดๆหน่อยๆนะครับใช้แลกเกอร์สีทำคันนี้มีทะเบียนนะครับคันนี้มีทะเบียนเจ้าของยังมีชีวิตอยู่นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะตรงเลขเครื่องเลขถังหรือเปล่าก็ดูไม่เป็นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปฟังเสียงตอนสตาร์ทกันนะฮะ ทีเดียวนะครับ รถ เครื่องเย็นนะครับ ไม่เคยสตาร์ทเลย แต่ก็อย่างที่บอกครับก็จะมีเชื่อมแต่มันมันมันเชื่อมแปะแกะได้ ไปทำเอานะครับ อย่างอื่นก็ลองเดี๋ยวลองขับดู เอาไว้ทำมาหากินกัน เครื่องยังหอนอยู่เลย เขามีงานทำบุญบ้านกัน แต่ขี่ดีฮะคลัตช์ไม่ลื่น เบรก เราก็รูปลงปกตินะครับ เบาะทำใหม่